ก่อนเข้าวงการ พี เอส และหลังเข้าวงการ พี เอส มาสักพัก สวีดัสสวัสดีค่ะกับพบกับซอลูซี่สล็อตซิงซอตัวจริงเสียงจริงต้องซอลูซี่สล็อตซิงเท่านั้นนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม The Hot เกมใหม่ในค่าย พี เอส กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ซอจะลง bet เดิมพันไปที่ ห้า บาทเท่านั้นนะคะทุกคนลองมาลุ้นกันสิว่าวันนี้ bet ห้า บาทที่เราลงกันไปเนี่ยจะทำให้เราได้รางวัลแจ็คพอตกันไหมนะโอ้โหแค่ bet ห้า บาทนี่ก็ถือว่าประเดิมเกมไปได้ด้วยดีเลยนะคะทุกคนดูดิ แต่ละแถวก็คือแตกกันฉ่ำเลยทีเดียวนะ ซึ่งเกมนี้ก็อย่างที่บอกไปแต่ละตัว ก็มีอัตราการคูณที่แตกต่างกันนั่นเองนะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราได้เดี๋ยวเขาที่เป็นสัญลักษณ์ Y เนี่ยก็มีอัตราการคูณที่สูงมากเลยทีเดียวนะคะทุกคน อือหือปาบเข้าให้เกม The Horse นะจากค่าย พี เอส นะคะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวซอจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ลองแวะเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ ลองเข้ามาเล่นกันดูก่อน รับรองว่าเกมนี้เขาแตกกันแบบกระจายเลยทีเดียวนะ เพราะว่าซอเล่นมาแล้วกับมือนะคะ คือแบบช่วงนี้คือเล่นแต่เกม The Horse โอ้โหโบนัสแตกกันไปแล้วนะจ๊ะสี่ตัวเป็นไงล่ะได้หมุน free spin กันไปเลยสิบครั้งนะคะ ถือว่า free spin ครั้งนี้ก็ถือว่า bet ห้าบาทนะ ต้องลองมาลุ้นกันว่าจะได้ไปที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ กับเกม The Horse โอ้โห คูณห้าคูณหก นั่นไง วายมาช่วยกระตุ้น free spin นั่นไง มาละพี่ยักษ์เขียวของเรานะคะ ถ้าใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ลองลอง bet ต่ำๆกันไปก่อนนะ เห็นไหมล่ะเกือบไปแล้วไงล่ะ ฉันก็ว่าอยู่ ถ้าใครที่อยากจะลง bet เนี่ยก็ซอแนะนำว่าอาจจะเริ่มทีละหลัก หน่วยแล้วค่อยไปหลักสิบก็ได้นะ มันมีไปจนถึงหกร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนรางวัลที่แบบเราสามารถลง bet เดิมพันได้นะคะ คือสูงสุดอยู่ที่หกร้อยนะ ก็วันนี้ซ้อมจะมามาเลือกเล่นเล่นที่ห้าบาทเท่านั้นนะคะ ลองดูซิว่าโบนัสมันจะแตกอีกไหมนะกับ bet ห้าบาท ก็ถือว่าได้ทุนคืนกันมาแล้วนะสำหรับเกม The Horse นะ พี่ยักษ์เขียวของเรานั่นเองนะคะ เมื่อกี้โบนัสแตกกันไปแล้วนะทุกคนนะเออจะแตกอีกไหมเนี่ยโอ้โหลุ้นมาก โบนัสขออีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะหืมเนี่ยดูดิสามตัวอยู่นั่นแหละ ขออีกตัวอีกตัวอีกตัวได้ไหมทันไหมไม่ทันนะคะ มารอบใหม่หืมสวยแตกสวยมาก อันนี้ก็บุกคูณหกกันไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีอัตราคูณสิบกันด้วยทีเดียวนะ มีสัญลักษณ์ Y ออกมาช่วยกระตุ้นการ respin ด้วยนั่นเองนะอ่ายังไงกันต่อลองมาดูกันสิโอ้โห มาบวกอีกห้าสิบแปดบาทครั้งสุดท้ายยังไงป้าบเข้าให้นี่ สวยป้าบเป็นไงคูณยี่สิบนะทุกคนนะ ถ้าเรายิ่งลง bet เยอะก็เมื่อกี้ก็คือน่าจะได้แบบรางวัลเยอะมาก โอ้โหคูณกันไปยี่สิบเก้าไงเป็นไงล่ะบวกไปอีกสี่ร้อย กว่าบาทนะเมื่อกี้นะ ตอนนี้คือเงินรางวัลเราอยู่ที่เจ็ดร้อยโอ้พันหนึ่งแล้วอะยังไง โอ้โห นี่แตกสวยมากนะตอนสุดท้าย อื้อหือ ฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ย รางวัลใหญ่ในเกม เดอะ ฮอร์ด ก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนนะ นี่เห็นไหมปีศาจโชคดีก็มานะ เขาก็จะมีชื่อเรียกในแต่ละรางวัลสุดยิ่งใหญ่ของเขาด้วยนั่นเองนะคะ อ่า ตอนนี้คือเป็นรางวัลมหาศาลอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทจุดแปดศูนย์ นั่นเองนะ เครดิตที่เราได้เป็นไงรางวัล หนึ่งพันสามสิบแปด บาท นี่ลง bet เดิมพันห้าบาทเองนะทุกคนดูได้มาแบบหลักพันนี่ก็ถือว่าหืมเยอะทีเดียวนะหลายเท่าอยู่นะเนี่ย รางวัลสุดยิ่งใหญ่ในเกมนะคะ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาเล่นเกม The Horde ในค่าย พี เอส นะ เพราะว่าเป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะ สาย Warcraft จริงๆก็ต้องห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าเป็นแนวเกมแบบน่ารักมากอะคือเป็นแนวแบบตามล่าอสูรนะ ซึ่งตาอสูรแต่ละตัวในเกมของเขาก็มีอัตราการจ่ายของแต่ละตัวละครในเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะทุกคนนะ เออ ลองลุ้นกันสิ โอ้โห เหลืออีกสองครั้งสุดท้ายที่ตั้ง auto bet กันไว้นั่นเองนะคะทุกคนก็อย่างน้อยก็อย่าลืมไปเล่นกันนั่นเองนะ รับรองว่าแตกกันจริงๆแบบซอลูซี่เลยทีเดียวนะคะ ก็ยังไงเนี่ยอยากจะฝากเกม The Horde เกมสาย Warcraft ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนไปด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงซอลูซี่ต้องขอตัวไปปั่นเกมนี้ต่อก่อนละกันนะคะ ถ้าใครมี trick อะไรเด็ดๆก็อย่าลืมมารีวิวกันบ้าง